ยอด ยอด นี่คือการเอาหุ่นหญ้าครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งการเอาหุ่นหญ้านะครับ เอาใส่วิธีการใหม่ ใส่รถเบิก เบิกร่องนะครับ หรือว่าการทำรุ่นนะครับ การทำรุ่นนะ เขาบ่ต้องฉีดยาครับผม บ่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ อันตรายต่อร่างกาย พอดีมีนวัตกรรมใหม่เนี่ย นวัตกรรมใหม่ก็คือใส่รถ ก็ซื้อ ก็ใส่ล้อครับ ล้อพิเศษเนาะ ล้อพิเศษ ล้อกงยงที่เพิ่นว่าเอิ้น <laughs> ล้อกงยงนะครับเนาะ พุ้นอะ ใส่ผานเข้าในร่องเลยครับ ปกติสิกวาดดินเข้ามาก่อนครับ กวาดดินออกจากร่องเข้ามาด้วยตรงกลาง แล้วก็หว่านปุ๋ยเนาะ หว่านปุ๋ยเสร็จเฮาก็จะค่อยมาเบิก จะค่อยมาเบิกดินเข้าร่องอีกเทื่อนึง ใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งอาจสิมีหลายๆ หม่องเพิ่นอาจสิเฮ็ดไปแล้วนะครับ อาจสิมีแล้ว แต่ว่า ณ พื้นที่ ณ แถวนี้นะครับ พื้นที่แถวนี้ก็เพิ่งมีนะครับ เพิ่งมี เพิ่งมี เพิ่งใส่วิธีการแบบนี้นะครับ ปกติแถวๆ นี้เพิ่นก็ใส่การฉีดยานะครับ การฉีด ใส่ยา ยาฆ่าหญ้า แต่นี่มีเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ นวัตกรรมใหม่ของพี่น้องเฮาครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค นี่ครับผาน ล้อสั่งพิเศษนะครับ บ่ได้ล้อมากับรถเด้ สั่งพิเศษ มาเบิ่ง นี่ครับ เพิ่นไถแล้ว หรือว่าทำรุ่นเรียบร้อยแล้ว ปกติหญ้าอยู่กลางร่องนี่สิเต็มครับ วันนึงหั่น พอแต่เอารถเข้าไป หายเกลี้ยงเลยพี่น้อง หายเกลี้ยงเลยนะครับผม สำหรับหญ้าที่เหลืออยู่กลางร่องนะครับ อยู่กลางร่องเฮาค่อยเอาหมากจกมาถากเอา หรือว่าค่อยมาหลกเอาก็ได้นะครับ ซึ่งก็เหลือบ่หลาย เหลือบ่หลาย ก็พอเฮ็ดได้ บัดทีนี้พอเฮ็ดได้ หลังจากที่ใส่รถเข้าตามร่องเรียบร้อยแล้ว ไถหญ้าอยู่ร่องออกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะค่อยเอาหมากจกมาถาก หรือว่ามาเสียเอานะครับ ใช้เวลาก็บ่โดนบัดทีนี้ แต่ถ้าเฮ็ดตามระบบแท้ๆ ก็คืออาจสิกบดีกว่านี้นะครับ อาจสิกบดีกว่านี้ ก็คือเพิ่นสิไถดินออกจากคูนะครับ จากร่องออกมาก่อน เอาไว้ตรงกลาง หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอารถเข้านะครับ เข้าแล้วก็เอาผานดันตรงกลางนะครับ ดันตรงกลาง ไถตรงกลาง ดินก็คือสิจ่ายออกไปในร่องมันอีกคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดถูกใจ กดติดตามให้แน่ครับผม กดติดตามให้แน่นะครับเนาะ ถือว่าเป็น
กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ